นะครับ เชิญนะครับที่นี่ราคาไม่แพง จับต้องได้นะครับ เดี๋ยวเรามา ชิมกันว่าอร่อยไม่อร่อยอ่ะเชิญครับ
ผมชิมแล้วครับขอบคุณมาก
เป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
อร่อยนะครับ
โดยเฉพาะหอยแครง
อร่อย
หอยแครงสดมากนะคะ สดทุกวันทุกอย่างคือเราเน้นสด สะอาด
สดสะอาดแต่ดูแล้วมันสดอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ สดมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูจากเนื้อมัน เนื้อมันแบบเต่ง
ปูนี่ส่งตรงจากมหาชัยเลยค่ะ
ๆซอส ซอส เนี่ยปูสดๆเราจะรู้เลยว่ามันสดอ่ะเนี่ย
อันนี้ปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับ
ใช่
ต้องบอกว่าสดอ่ะสดจริง อาหารทะเลถ้าไม่สดเราจะรู้เลยเวลาทานนะครับ น้องจะบอกเบอร์โทรไว้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรร้านนะคะ 0997023935 หรือเข้าไปติดตามทุกข่าวสารของพวกเราได้ที่เพจตำเลยณกาญจนบุรีค่ะ
โอเค
แต่ว่า
ครับ
เลขของเขามี
อะไร
เลขเขามี
อ๋อมีเพจอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับมาชิมชวนมาชิมนะครับนี่ รสชาติใช้ได้ราคาก็โอเคอ่ะ
แล้วก็
มี ส้มตำอะไรมา โชว์หน่อยไหมเดี๋ยวสักครู่เราจะเอา
ส้มตำไทย
ส้มตำมาให้ดูนะครับสักครู่
ส้มตำไทยใส่ปู
แต่ว่า signature ของร้านเราเลยคือขนมจีนน้ำแจ่วนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองนะคะ เป็นขนมจีนเส้นสดทำสดด้วยค่ะ
อ่ะ เอานั่นดีกว่า
เอาเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอา กินอะไร
มันหมด
ไม่มี
วันนี้
ค่ะวัน
ไม่มีหมด
เอา
หมด
แล้ว
รอเอาโถ
หมด
ใช่วันนี้หมดเร็วมาก
เพราะมันอร่อยไงเลยขายหมดก่อน
รอ
หมดตั้งแต่ตอนเที่ยงค่ะวันนี้
หมดตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะ รู้สึกเสียใจมากใช่
โอ้ลูกค้าเยอะเลย ลูกค้าเยอะเลยฮะ
ใช่ค่ะ ขนมจีนเราไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนค่ะ เพราะทำสดทุกเส้นบีบเองกับมือค่ะ
เออ
สดทุกเส้น
ใช่ สดทุกเส้นจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ขนมจีนน้ำแจ่วนะครับ signature ที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับเนี่ยเส้นทางง่ายๆเลสซิตี้คุณผ่านเลสซิตี้เนี่ยถ้าขาเข้าเมืองอยู่ฝั่งขวา มันห้องยาวเลยนะครับป้ายอยู่ตรงไหนเอ่ย
หน้าใหญ่
ป้ายหน้าร้านมีเลยค่ะ
น่ารักเลย
ข้างหน้าเลย
หน้า
ค่ะ
ใช่ไหมถ่ายป้ายไว้เลยใช่ไหมครับโอเค
ร้านก็มี
ใช่ครับ
ครับครับแค่นี้ก่อนนะครับ